อนนี้เรากำลังจะไปที่ ภูทับเบิก ใช่ไหมครับคุณบุตร <laughs> เรากำลังจะไปไหนนะคะ ไป
ภูทับเบิกวัดป่าใช่ป่ะพี่
วัด ตอนนี้เราที่อยู่ที่จุดพักรถนะครับ ก็ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่ ภูทับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางไปที่วัดป่าภูทับเบิกนะครับ ก็จะไปถือศีลแปดกันนะครับ ก็มีเพื่อนนะครับ อันนี้ชื่อคุณบุตรนะครับ ก็แล้วก็รุ่นพี่นะครับ ชวนมาถือศีลปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับ แล้วก็
ถึงตัวเมืองเพชรบูรณ์แล้วค่ะ
ถึงตัวเมืองเพชรบูรณ์แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่วัดกันนะครับ ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะถึงที่วัด
60 กิโล
นะครับ ก็มาครั้งนี้อันนี้คือมาครั้งแรกไม่เคยมาเลยนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะ มาถือศีลปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็
สัก 3 วัน
สัก2-3 วันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศโดยรอบของที่วัดมาให้ดูนะครับ แล้วก็
เผื่อเพื่อนๆสนใจอยากมา
ใช่แล้วก็มันถือศีลเนี่ยนะครับ มันจะอิ่มบุญอิ่มเอมใจยังไง แล้วก็มันจะมี activity อะไรให้ทำบ้างนะครับผมว่าให้เปิดแมสให้เขาดูหน่อยค่ะเขาอยากเห็นนะครับว่าเปิดแมสแล้วสวยหรือเปล่า
โอ้โห
ไม่ใช่สวยตอนปิดแมส
นี่หน้าสดนะคะสดสด
อ๋อหน้าสดเหรอคะ
inbox
เพื่อแบบว่ามี FC แบบหน้าตาดีๆ แบบว่า inbox มาถามหรือว่ามีฐานะการงานที่มั่นคงอะไรเงี้ย
โอเคโสดแล้วถ้าหน้าเฮไม่โสด ไม่เอา ไม่สน
อย่าบนเขาอากาศที่หมอกมันตก เราไม่ได้
อันนี้คือเราอยู่บนเขาค้อเลยเหรอ
บนภูทับเบิก
ก็คือ ไม่ได้อยากอยู่แบบ
กำลังเล็งดี
เอออย่างนั้นอ่ะคือผมรู้แล้วความสุขของผมคืออะไรเงี้ย หรือเขาก็เก่งนะเขาหาตัวเองเจอตอนอายุ40กว่า เราแยกเหรอ
ไม่ใช่ใส่ถุง
ใส่ถุงเดียวกันไง ของนะครับ เตรียมที่จะเอาไปใส่บาตรตอนเช้านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวคุณบุตรจะไปซื้อสาหร่ายด้วยนะครับ คุณบุตรจะซื้อสาหร่ายด้วยใช่ไหมครับ แล้วพี่ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่านมอยู่ตรงไหน
น้ำเนี่ย
ที่น่าอยู่ตอนนี้เพชรบูรณ์ ในอนาคตนะถ้าน้ำเป็นท่วม เอ๊ะ
ก็มันสูงอ่ะพื้นที่มันสูงพี่เห็นปะ
อย่างโคราชนี่ก็ไม่โอเค
ใช่มันเป็นที่ดอยเป็นบางที่
เชียงใหม่ก็ไม่โดนแต่ว่าเชียงใหม่มันโดนแผ่นดินไหว
ถ้าขับเร็วๆอ่ะ คือแบบ ก็เป็นภูเขาเป็นน้ำตก
พระอาจารย์ท่านนิมิตเห็น ฝันไม่นิมิตเห็นแล้วก็ท่านก็เลยธุดงค์ขึ้นมา
อะไรนะ
ธุดงค์ขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่พระอาจารย์บวชตั้งแต่อายุ20กว่าแล้วก็
ท่านธุดงค์ขึ้นมาบุตร
ท่านธุดงค์ไปเหนือก่อนธุดงค์ไปหาครูบาอาจารย์ไปหลายที่นะ
อืมอืมอืม
แล้วท่านก็นั่ง <coughs> นั่งสมาธินั่งญาณเนี่ย
นั่งทางใน
ท่านก็นิมิตเห็นภูทับเบิก
อืม
ท่านก็เลยเดินธุดงค์ขึ้นมา สมัยก่อนถนนมันไม่เป็นอย่างนี้ ถนนเล็กกว่านี้อีกนะ
โอ้แล้วเดินกี่วันเนี่ยพระ
โอ้แป๊บเดียวเอง แล้วท่านก็มาปักกลดยาวเลยอยู่ที่ภูทับเบิก
แล้วคนก็ศรัทธาก็เลยมา
ใช่คนก็เริ่มรู้จักไปแล้วมาก็บอกกันต่อๆกัน ท่านปฏิบัติเยอะพระอาจารย์ มันอยู่ที่คนขับรู้รถรู้ จังหวะ
หนูไม่กล้าขึ้นเว้ยอย่างเงี้ย กลัว กลัวมันถลายอ่ะ
ไม่หรอกไม่มีอะไรหรอกขับช้าๆไม่รีบ อย่าเร็วแค่นั้น คนก็
ตอนนี้เรากำลังขึ้นเขานะครับ ขึ้นไปที่วัดป่าภูทับเบิกครับผม อากาศเย็นมาก
ไหลอีกแล้ว ไม่รู้เบื่ออัดอีกแล้ว
ไลฟ์สดนะ
อากาศดี
ทั้งวัน แล้วเดี๋ยวก็ตัด
เพื่อดู
ทั้งวัน
อากาศดีมากครับเพื่อนๆ อ้า
2 ทุ่ม 2 ทุ่มนิด
เคลียร์
ถ่ายลงเฟซพยายามอย่าให้ติดคนเยอะนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆเช้าแล้ว ก็ตอนนี้นะครับเราออกมาจากที่ว่าเรากำลังจะไปใส่บาตรกันนะครับ ผุดไม่มีรถนะ
เฮ้ยพี่ทำไมหอมกินกาแฟอ่ะ
พลังมากเพื่อนๆ
เราไม่เห็นเหรอว่าเขามาอยู่ตรงนี้เนี่ย มั่วตลอด
รีบไปใส่บาตรกันครับ อรุณสวัสดิ์ครับ
เขาขึ้นมาเขาจะใส่บาตรเหมือนกันมั้งลงไปแล้ว คนที่กินกาแฟ
เขาไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้
ก็ทีแรกจะขึ้นมานี่ผมบอกว่า
อ๋อ
ขึ้นไม่ได้เต็ม
โอเคครับเขาชอบ
อ๋อค่ะ อืม
หนักใช่ไหม ใส่บาตรกันครับ
นี่หาไม่ลงตัวยุ่งเลย ดินา สังฆเมสปฏิทิตา ดีคารตังหิตายะ
ลงไปหรือขึ้นไป
อยู่ตรงไหน อ๋อตรงที่เราขึ้นมาเหรอ
มันไม่ใช่ของวัดใช่ไหมครับไม่ใช่พื้นที่ของ
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะแต่ข้างล่างอะค่ะ
อ๋อเป็นพื้นที่ของสวน
ค่ะค่ะ ที่ถนนละมีที่แวะเข้าไปนั้น
อา อ๋อเป็นของ
ที่
ถ้าเขาทำเป็นจุดชม อ้วนจ้ำม่ำมากตัวนี้ หนู อากาศดีมากครับ ลมเย็นสบาย สวยมากครับเพื่อนๆครับ ทางเข้าวัด
มา
ไม่เป็นไร
ฉันจะบอกว่าข้างหลังอะ
โอ้มีพระสังกัจจายด้วยนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ พญานาคใหญ่มากครับ บุตรไปยืนตรงพญานาคหน่อยจะถ่ายรูปให้
ไม่
ไปยืนแป๊บเดียว
ไม่ อ๋อ ไหว้พระเสร็จก่อนแล้วค่อยไปกินกาแฟก็ได้
ไม่ไปยืนแป๊บเดียวไปยืนให้เขารู้ว่าท่านองค์ใหญ่ขนาดไหนกับตัวเธอไปยืนตรงนี้ก็ได้อะไป เจ้าแม่กวนอิมที่นี่มีเทพครบเลยนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่ออยู่ข้างบน เพื่อนๆดูทางขึ้นสิครับ
อ่ะ
ดูสิตัวพี่บุตรตัวเล็กกระจิ๊ดเดียวเองครับดูสิครับ ใหญ่มากครับ อันนั้นก็จะเป็นเจดีย์ครับคุณบุตรอันนั้นเป็นเจดีย์ใช่ไหมครับคุณบุตร
ใช่
เจดีย์จะสร้างเสร็จเมื่อไหร่ครับคุณบุตร
ปี65ร่วมกันถวายได้
ร่วมกันถวายได้นะครับ
ก็จะมีทุกอย่าง
ร่วมกันถวายเลยนะครับคุณบุตร
เป็นพระประจำวันเกิด
เป็นพระวัดประจำวันเกิดพระอะไรครับพระแก้วมรกต
ใช่เป็นพระแก้วมรกตประจำวันเกิด
เร่งเลยว่ามันเจอหลายวันแล้ว
องค์ละ 9,999
ก็คือมาร่วมกันบริจาคได้นะครับถ้าใครสนใจ
แล้วก็เป็นชื่อหนึ่งแล้วก็จะไว้ในเจดีย์เนี่ยค่ะ
ก็คือถ้าเกิดว่าเจดีย์นี้สร้างเสร็จก็คือเขาจะปิดผนึกก็คือไม่สามารถร่วมบริจาคอะไรด้านในได้แล้วนะครับ
ใครบางคนก็ใส่เงินใส่ทองไป
ใช่ครับก็คือตอนนี้ก็คือองค์เท่าไหร่นะครับคุณบุตร
9,999
ใช่ครับก็มาร่วมกันบริจาคได้นะครับ รวมๆกันมาก็ได้นะครับเพื่อนๆสวยมากครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆคนนะครับที่มาร่วมบริจาคที่นี่
สวัสดีค่ะคุณอะไรตรงนี้คะ
นั่งรอรักแท้
มีเหรอคะที่วัดเนี่ยค่ะ
มีไหมถ้าเราจะมาขอรักแท้ที่วัดนี้
อ่าได้ค่ะ เดินลิ่วคงไปลิ่ว
เพื่อนๆดูหมอก หมอกตอนบ่ายสอง อากาศดีมากครับตอนนี้ ลมเย็นหนาวสบายมาก อะไรหมูเนี่ย
อันนี้คือเราต้องรอพี่เอเหรอคะ
น่าจะต้องรอหรือเปล่าเดี๋ยวผม
โอ้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ห้ามนั่งนะตรงนั้น
5 นาที
ห้ามนั่งนะ
ไม่ได้นั่งไม่ได้นั่งครับ
ไม่ได้ถ่ายรูปพี่อ่ะ
ถ่ายวิว
โอ้โหซื้อมาจะถ่ายรูปพี่โอนถ่าย
ครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ผมก็ขอ ลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมี ถือศีลอีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็ยังไงแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับใน ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับก็ถ้าเกิดว่ายังไงแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับอาจจะเป็นคลิปต่อเนื่องของการโอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ